โป๋ โป๋ลงมาก่อนโป๋
เฮ้ย ผู้หญิงคนเดียวอ่ะยังดูแลไม่ได้เลย ไอ้กระจอกเอ้ย
นี่ที่รักเมื่อไหร่จะมาอยู่กับพี่อ่ะมันนานแล้วนะ
อดทนหน่อยนะ อีกไม่นานหรอก โปก็เบื่อเหมือนกันที่จะอยู่ที่นั่นน่ะ อยู่ไปก็ไม่มีอนาคตอ่ะ มีแต่จะลำบาก
นี่มาอยู่กับพี่สิมันจะได้สบาย
ได้สิจ๊ะ
อืม อืม
อ้าวโปจะไปไหนอ่ะ
ไปที่อื่น
เอาไปที่อื่นทำไมอ่ะก็อยู่ห้องเราดิ
เราเลิกกันเถอะ
ฮะ เอา เลิกเลิกทำไมอ่ะ
พี่ดีม พี่หัดดูสารรูปตัวเองบ้างนะ ดูรอบๆตัวพี่บ้าง พี่เคยให้อะไรโปได้บ้าง โปอยากได้บ้าน โปอยากได้รถ ไม่ใช่อยากจะอยู่ในที่แคบๆแบบเนี้ย
แต่พี่ก็เก็บตังค์ให้โปอยู่ไงโปก็รู้ว่า
แต่โปรอไม่ไหวไง โปขอไปอยู่กับคนที่พร้อมที่จะดูแลโปแล้วกันนะ
โปเดี๋ยวก่อนดิโป โป โปกลับมาก่อน
โป๋ โป๋กลับมาก่อน โป๋ โป๋ โป๋ลงมาก่อนโป๋
เฮ้ย ผู้หญิงคนเดียวอ่ะยังดูแลไม่ได้เลย ไอ้กระจอกเอ้ย
โป๋ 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 โป๋ลงมาก่อน
โห กินเหล้าหึงเลยนะมึง
มาแล้วเหรอ
หนักนะเนี่ย
กูไม่ดีเว้ย ไม่มีอนาคต แต่มึงรู้ปะ กูรักเขามากนะเว้ย สติ๊ก โอ้
พี่ดีม
มาสัมภาษณ์งานเหรอ นั่งก่อนดิ
ค่ะ พี่ดีม พี่เป็นไงบ้าง ดูชีวิตพี่ดีขึ้นเนาะ
ก็ เรื่อยๆแหละ ก็หลังจากที่พยายามมาหลายปีอ่ะ ก็ มีบริษัทเป็นของตัวเองทันที เออแล้ว แฟนโปอะ
พี่ดีม พี่ยังรู้สึกกับโปเหมือนเดิมไหม พี่ดีมยังรักโปอยู่หรือเปล่า
บอกตรงๆนะ พี่ก็ลืมเธอไม่ได้หรอก
งั้น งั้นเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม เอาจริงๆอ่ะ โปก็ไม่เคยลืมพี่ได้เหมือนกัน โปรักพี่ดีมนะ
แล้วแฟนโปอะ
จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนต้นโปไม่เคยรักเขาอยู่แล้วอ่ะ โป รักแต่พี่ดีมคนเดียวนะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
อืม ได้ดิ
โป๋จะไปไหนโป๋ อย่าเพิ่งไปโป๋
เฮ้ย พอเหอะ ผู้หญิงคนเดียวยังดูแลไม่ได้อ่ะ กระจอกว่ะ จำได้ปะ
โป๋ โป๋อย่าไปโป๋ โป๋ เฮ้ย
พี่ดีมจอดรถทำไมอะคะ
ลงไป
ฮะ อะไรนะ
บอกให้ลงไปไง
นี่มันอะไรกันคะพี่เดม
ทีนี้เข้าใจแล้วนะ ว่าความเจ็บปวดที่เคยทำกับพี่อ่ะ มันเป็นไง
เอ้า อะไรอ่ะ พี่เดมพี่เดม โอ๊ย อะไรของเขาวะเนี่ย พี่เดม โอ๊ย
我们不一样。